คือเวลาที่เรามองเห็นตัวเราเอง ถูกปฏิเสธไม่ได้ หรือเราต้องสูญเสีย หรือเราต้องจากพรากในเวลาที่เราคิดว่ามันยังไม่ควรอ่ะฟังก่อนนะทุกคนเจอหมดใช่ไหม เจอเรื่องสภาพของการมีความรักก็มีการจากพราก มีสมหวังก็มีผิดหวังมีได้มีเสียมีได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์อันนี้คือโลกธรรมธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนต้องเจออันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมลูกถ้าเข้าใจก็อาสาธุเข้าใจใช่ไหมอาสาธุคือถ้าเราเข้าใจว่าอันเนี้ยมันคือโลกธรรมทีนี้ในอริยสัจสี่ ก็คือกิจต่อสิ่งนี้แหละ กิจก็คือการกระทำของเราเช่น ทุกข์เนี่ยเรามีกิจต่อทุกข์คือต้องรู้ทันทุกข์ กำหนดรู้ในทุกข์ รู้ว่ามันมีการจากพรากรู้ว่ามันมีการถูกปฏิเสธ มันรู้ว่าเราวันหนึ่งอาจจะมีใครเดินจากเราไป อาจจะมีคนที่เรารักตายจากเราไป อาจจะมีคนที่เราคาดหวังว่าเขาจะไม่โกหกเราและเขาเกิดโกหกเรานึกภาพออกไหมคะว่ามันจะเจอสิ่งเหล่านี้ที่นี่สิ่งเหล่านี้กิจต่อสิ่งเหล่านี้ต้องทำอะไรคือต้องรู้มันอย่าปฏิเสธมัน พอเข้าใจไหม
โอ้โหคุณแม่คะ
คือ คนจำนวนมากปฏิเสธนะ
แค่นี้ก็กระจ่างขึ้นมา step หนึ่งแล้วนะคะว่า
จ้ะ จ้ะ
ปัญหาเกิดเราไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีปัญหาเราไม่รู้ว่าความทุกข์นี้มันกำลังบีบหัวใจเราแต่เรามีอยู่ในใจว่าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมันไปได้แล้วมันต้องไม่เป็นอย่างนี้เขาต้องกลับมาสินู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะนั่นแหละการฟูมฟายอย่างเงี้ยไม่ได้ทำกิจต่ออริยสัจสี่โดยเฉพาะกิจต่อทุกข์ เราพยายามพูดกันว่ามันมีเทคนิคปฏิบัติที่มันใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณสมัยพุทธกาลก็คือให้อยู่กับวิหารธรรมคือเครื่องอยู่ของจิตคือลมหายใจ เวลาที่ทุกข์เนี่ยอย่าลืมลมหายใจเพราะลมหายใจคือชีวิต บางคนคิดปิดลมหายใจเลย คิดตายเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจแห่งสติเราจะประคับประคอง ความรู้ตัวทั่วพร้อมต่อการเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าทุกข์หรือการจากพรากอย่างสง่างามได้ เวลาที่เราเห็น ว่าตัวเราอยู่ได้อย่างน้อยก็ ขณะนั้นเนี่ยความจริงมันปรากฏว่ามันมีการจากพราก แต่ว่าเรามีเครื่องอยู่คือ ลมหายใจแห่งสติเรามอง